องค์นี้บวชมามือที่สามได้กุศลา เพียงจังได เคียดก็ใช่ได้นี่ บวชมาได้สองมือมีไม่ออกผู้หนึ่งตาย มันเป็นผู้สาวบ่านี่ตายอ่ะ บ่เป็นผู้เฒ่าได้เป็นผู้เฒ่าสมมติได้ย้อนไปนี่แหละผมก็ได้นี่เป็นผู้สาวตายครับผมป่วยเลยครับ เขามันไปสอบกุศลาผมกับบวชในมือที่สองเนาะ แต่สองมือแล้ว นั่นก็ถ่ายรูปไม่ได้บาป เจ้าไหว้พระรับศีลแล้วกับกุศลา ผมก็เขียนดังท่านเขาครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ใส่แม่ผมไม่อยากอายคนเลยว่า แต่จะนะโม บัดกุศลามีซีรีบาทเนี่ย อ่า พนมมือดีดีแน่ทีแรกเนาะ ผมสอนมากพนมมือจงอยู่กลางระหว่างโลกเนี่ย มานะโมมาแล้วกุศลาธรรมะบริสุทธิ์ จะได้เลื่อนมือขึ้นมาปิดปาก ปิดปาก ผู้สาวตายผู้บ่าวผู้สาวคนนั่งเต็มอยู่ตั้งนานในบ้านเนี่ย มีแต่พี่ตลอดกันหนึ่งจักผู้บ่าวผู้สาวจะไปกินมันคือหลายตัวเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวก็หลายแต่วัน สมมติไปทางบ้านกรุงเทพเป็นผู้มีหรอก อ่า ผู้บ่าวผู้สาวประมาณสามสี่ร้อยครับเต็มอยู่นี่เขามาทั้งหมดในกันเนาะ ว่าผมใหญ่ มือมากปิดปากคือผมอะไร แต่ก็ว่าผมมาปิดปากเลย เสียงแสบมากเลย หลวงพี่เอาแค่มานั่งถือมา นี่แล้วก็จะได้ไงก็จะได้ไง อ่า ผู้สาวนั่งเราปากมากเราไม่อยากผู้ใดหน้า มาถามหลวงพี่จะได้บาดพ่อ มีเอาแค่มานั่งถือ คิดไว้ในใจ มึงก็บอกเจ้าว่ากูบวชกับควันอยู่เนาะ คือแต่อายคนมันโง่ไง โง่ยอมกันละ เออ เสร็จแล้ว แล้วไปที่แล้วผมว่ากลับมาบ้านอยู่คนละบ้านเลย อาบน้ำอาบตาเวลาทำวัดกับทำวัดทำวัดเรียบร้อย บอกนิดหน่อยนิดหน่อย เอาไป ขึ้นไปตั้งหัวละครั้ง สองกา เนี่ยมาว่าเอาไปอย่างนี้เอาไปรถ เมื่อนี้กูจะทำกุศลา กูอยากอายคนว่ะ เออ พอได้กูก็นอนกูแล้ว ทำไมนะครับแนวทางนะ ประมาณจะคุณกูว่าผมขึ้นไปครับผมเริ่มทองกุศลาเลยครับ ผมลงมวนได้เรื่อยๆเป็นตัวอย่างครับ กุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตธรรมา กุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตธรรมา กุศลธรรมะกุศลเอาตาเดียวนะครับนะ ที่การในหมวดสามผมว่าจะที่เราหมวดสามเนี่ย ที่คือว่าสาม ที่กาว่ามีปริมาณสามคือสามบาทเอกุศลธรรมาสองอกุศลธรรมาสามอภยกตธรรมาติกะ ได้เป็นติกะแต่กันจะคอยเลื่อนไป มันไม่ได้กันนะไม่อยู่ห่างสามอันเลย กุศลธรรมากุศลธรรมาพยกตธรรมากุศลธรรมากุศลธรรมา น้ำสองกาโม่พ่อเลย ยังกินน้ำง่วงยังไม่กินน้ำแค่นั้นชิมมาก่อนนะครับผมน้อง อ่าแค่นี้เป็นยาเสพติดไหมวะ เกือบตีห้าไม่ออก เบิ้ลน้ำมันเป็นหากาว่ะ ตั้งแต่ไปเยี่ยวกับทอกัน เกือบตีห้าปิดหนังสือ ยืนกับท้องก็ได้ นั่งก็ได้นอนก็ได้ ใจเบิดสุยางเนี่ยผมเพิ่งเสร็จผมจะยืนถึงประกาศกฎอัยการศึก ต่อไปนี้กูสวดได้แล้วใครอยากตายตายเลย กูจะไปสวดเอาเงินมันพูด